ครับ มาพบกับผมนะครับ ไพแอนฮัมโอนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกๆ ท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีชาววาวนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาเทสธนูตัวที่สองนะครับ จริงๆ ก็เฮ็ดแต่โดนแล้วนะครับ แต่ว่าอาจสิบ่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยอยากมาแข่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นเปิ้ลยาว 115 เซนนะครับผม แล้วก็คัน 180 นะครับผม เดี๋ยวมาฟังเลยนะครับผมว่าดังเป็นจั่งใด คันก็ค่อนข้างสิอ่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นอีกจักรอบก่อน <laughs> เดี๋ยวมาฟังกันเลยครับ เป็นไงเนาะครับผม เสียงมันอาจจะเยินๆ หน่อยนึงนะครับ กะเฮ็ดบ่เก่งครับผม จั่งใดกะติชมเข้ามาเด้อครับ แล้วกะถ้าไผมีเทคนิคดีๆ นะครับ กะคอมเมนต์มาได้นะครับ เพื่อผมจะได้เอาไปเฮ็ดนำนะครับ เพื่อสิได้มาแข่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ